ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Football Today นะครับผมในช่วงนี้ก็จะมาอัปเดตฟุตบอลทัวร์นาเมนต์โคปาอเมริกากันหน่อยนะครับผมที่ช่วงนี้ก็แข่งกันนะครับผมก็จะแข่งในเวลาช่วงสักเช้าๆนะครับสักตีห้าหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยพาไปดูคู่ แรกในกลุ่ม C ก่อนนะครับผมเป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาครับผมพบกับโบลิเวียนะครับผม ก็ สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้สองประตูนะครับผมจากบูเลสิตในนาทีที่สามแล้วก็เบโดกันในนาทีที่สี่สิบสี่นะครับ ก็เป็นทางด้านของสหรัฐอเมริกาผมที่สามารถเก็บสามแต้มแรกไปได้นะครับผมก็ สำหรับแบบนี้ก็ถือว่าอเมริกาเหนือกว่าเยอะพอสมควรนะครับผมทั้ง ลูกยิงนะครับผมมีโอกาสยิงประตูไปยี่สิบครั้งนะครับผมยิงตรงกรอบแปดลูกนะครับส่วนโบลิเวียเป็นหกครั้งตรงกรอบสามนะครับการครองบอลเนี่ยก็คือประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ สามสิบเก้า เป็นสหรัฐที่ เหนือกว่าเหมือนกันนะครับก็ อันนี้ก็เป็นการแบบว่าเรียกว่ามาสรุป สั้นๆนะครับผมสำหรับฟุตบอลโคปาอเมริกาในแต่ละวันนะครับ มาดูอีกหนึ่งคู่นะครับผม ก็ เป็นคู่ที่แข่งช่วงประมาณ น่าจะสักแปดโมงนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ ก็อีกคู่หนึ่งเป็นกรุ๊ป C ในคู่ที่สองนะครับเป็นอุรุกวัยครับผม พบกับทางด้านของปานามาที่ Hard Rock Stadium นะครับผม ก็ ประตูแรกครับผมเกิดขึ้นในนาทีที่สิบหกนะครับผมจากอาราโจนะครับผมขึ้นนำ ให้อุรุกวัยขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมแล้วก็โอ้โหเกมก็ถือว่าสูสีกันเลยนะในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเป็นอุรุกวัยนะได้โหมใส่นะครับส่วนช่วงเปิดครึ่งหลังมาสักพักหนึ่งจนโอ้โหเกือบท้ายเกมผมก็เป็นปานามาก็ได้บุกใส่แทบจะทั้งครึ่งเลยนะครับผมก็นาทีที่แปดสิบห้าผมได้ประตู ลูกที่สองผมจากดาวินนูนเยสนะครับก็วอลเล่เข้าไปนะครับผมลูกนี้ก็ถือว่ายิงดีนี่ครับผม แล้วก็อีกหนึ่งลูกครับผมจากวินน่านะถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับผมก็ในนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งจากลูกฟรีคิกนะครับ โยนเข้ามาแล้วก็หม่งเข้าไปลูกนี้ถือผมถือว่าสวยนะสวยมากนะครับผมก็หม่งเข้าไปน่าจะหม่งเข้าเสาสองนะครับผม แล้วก็หนึ่งประตูผมของปานามาได้มาจากมูริโลในนาทีที่เก้าสิบบวกสี่นะครับท้ายเกมเลยนะครับ ก็สำหรับในนัดนี้เนี่ยก็ ตรงๆก็ถือว่าไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะครับผมก็ลูกยิงเนี่ยอุรุกวัยยิงไปยี่สิบตรงกรอบเจ็ดนะครับส่วนปานามาสิบตรงกรอบสามนะครับการครองบอลเนี่ยอุรุกวัยห้าสิบห้าปานามาสี่สิบห้านะครับ การจ่ายบอลนี่โอ้โหถือว่าใกล้เคียงกันอยู่นะครับผมอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสองกับสามร้อยสามสิบสองนะครับผมเป็นอุรุกวัยที่ เหนือกว่านะครับก็สำหรับคู่นี้เนี่ยก็ เป็นอุรุกวัยนะครับผมที่ เก็บสามแต้มได้นะครับผมในกรุ๊ป C กรุ๊ปนี้นี่ครับผมก็จะเป็นอุรุกวัยนะครับขึ้นนำอยู่ที่หนึ่งนะครับผม เป็น สหรัฐอเมริกานะครับผมที่สอง ด้วยคะแนนสามแต้มเท่ากันนี่ครับผม ก็จะต่างกันที่ลูกยิงนะครับก็เป็นอุรุกวัยที่ยิงได้มากกว่าเนาะ ประตูได้เสียก็เท่ากันนะครับผมแล้วก็เป็น ที่สามเป็นปานามาแล้วก็ที่สี่เป็นโบลิเวียนะครับในวัน พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นของ กรุ๊ป D นะครับผมก็เหมือนจะมีอ่าผมไม่แน่ใจนะ น่าจะมีทางด้านของโคลอมเบียนี่ครับผมกับปารากวัยนะครับแล้วก็ทางด้านของอ่า บราซิลกับเอ่อน่าจะคอสตาริกานะครับถ้าจำไม่ผิดก็ติดตามชมกันได้นะครับก็ไม่รู้จะดูทางไหนนะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมเอานะครับไปหาช่องทางดูเองนะเพราะว่าเหมือนไม่มีช่องถ่ายทอดสดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ช่วงน่าจะเวลาเย็นๆประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับผม